ฮัลโหลโอเยสครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Danger Crazy นะครับ โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในโหมด Hardcore Survival กันนะเออเยี่ยม โอเค ขั้นแรกเลย ก็จะหาไม้ครับ นู่นไม้ของเรา ไม้ ไม้นี้เราไม่ค่อยตัด ตัดและตัดไม่หมดครับ <laughs> มีหมูด้วย เฮ้ย เอาเนื้อหมูมาด้วย เพื่อเป็นความสิริมงคล เราต้องเอาข้าว เราต้องเอาเมล็ดข้าวตีมันให้ตาย เยี่ยม อันเดียวก็แจ่มแล้ว โอ้ มันไม่เจเนเรต อืม แต่แถวนี้จะเป็นเลวีฮะ แหลมทุย เอาละ ทำการตัดต้นไม้ อืม ไม้ต้นที่หนึ่ง ไอ้ต่อหนึ่ง <laughs> ต่อสองเออ เหตุอีหยังมาไง ช่างมันเถอะ เราเอาไปเกลือ เกะกะ ตัดไฟแล้วครับ การเอาชีวิตรอด ต้องพึ่งต้นไม้ อืม พึ่งดินก็ยังดีทุย เออ ตัดไปเรื่อยๆ <coughs> ไม่อยากแคร์นะครับ อือหือ เจ็บมือเลย อุ้ย เอาละ เอาไว้จะปล่อยทำไมเมื่อกี้เสียดาย ใส่เดียวเสียดายจุงเบย เอาละเราได้ไม้ประมาณเบิกหนึ่งเยอะ เก็บไว้ก่อน <laughs> โอเค มาแล้วมาแล้ว นี่เลย อืม เราจะวางโต๊ะครับ มา มาเป็นฤดูกาลเลย กาลเวลานะทุย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขวานแล้ว เดี๋ยวทำเผื่ออีกอันดีกว่า นี่ แล้วก็ตามด้วยเพี้ย เอ้ย พั่ว แหลมเลย กัดก่อน อืม เอาอะไรดีอะ ตัดไม้ตอกง่ายๆ โอเค เราไปทางนู้นกันก่อนนะครับ หาทำเลดีๆนะ เพื่อจะสร้างบ้าน เอ้ยบ้าน นี่ไงทำเลทุย เดี๋ยวใครมาวางสายช่างมัน เรากระโดดเอื้อไม่ถึงเอาถุง ไอ้ถึง ไม่ใช่ถุง เออ อืม เดินเดินไปตัดไม้ไปก็ได้นะ เวลาเรายังเหลือเยอะ วงเล็บมั้ง น้อยแล้วสวยเลย ถ้าเราไม่ต้องหรูหรามหาการแบบบ้านเป็นเซเว่นเซเว่นอะไรนะ ถุย เออมันก็ นะ นี่ปักเลย ไปปักกิ่ง เอ้ย ใช่เปล่าไม่รู้ เราจะสร้างเป็นกระต๊อบต่อมเต็มนะ โอเค ทำการสร้าง เอ้ย สร้าง ทุกคนปลดแทรก <laughs> แล้วข้าวสาลี่ เดี๋ยวค่อย แล้วเราก็จะค่อยขยายบ้านได้ไปนะ บ้านบ้านบ้านช่องบ้านช่อง อืม นี่ โอเค อือหือ ใช้ได้เลย โอเค สีบล็อก โอ้ยตก เอาละ แป๊บเดียวเราก็สร้างบ้านได้แล้ว โอ๊ย เจ็บ อุ๊ย โอเค อันนี้บ้านเราก็ได้ไปท่อน ตอนนี้บ้านเราก็ได้ท่อนหนึ่งแล้วนะ เก็บกลับเอานี้ จากนั้นนี่เลย ไม่รู้ว่าจะทำทำติ่งอะไรนะ สวยเลยทุย สอนไปเลย กลัวกระได ต้องเข้าใจบ้านเรามันเล็ก ต้องทำแบบนี้ประหยัด ตรงไหนเนี่ย เออนะ เดี๋ยวดิน เก็บไป เรียบร้อยได้ประตูแล้ว อื้อวาง เท่เลยบ้านเรา เฮ้อ ส่วนเตา เอาผิงไว้เตียง โอเค ไม้เรากันหมดแล้ว ตัดไม้ก่อน เดี๋ยว รอเพียบเลย อืม อืม เออ ลำบากลำบนป่าทึบแบบเนี้ย โอเค ประมาณยี่สิบนี้ก็น่าจะพีไอ้พอแล้ว เมล็ดข้าวสาลี่ยังอยู่อีก ทิ้งไป อยู่บ้านเราทำซะไฮโซเชียว เพราะเข้าใจเวลาเรามาก อืม นี่บ้านคนแน่เลยเนี่ย หมดแล้วไม้โอ้พระเจ้า ไม่เป็นไร เอาไหนทีนี้อันนี้แล้วกัน ต่อไป ต่อไป โอเค สี่อันก็รู้แล้ว ไปละ อืมอืมอืมเรียบร้อยบ้านเรา ไปค่ะซีซายซาลารี เดี๋ยว ไปก่อน เดี๋ยวเช็คกระจกก่อน หนึ่งสอง นี่จะอยู่ทำไม สี่ ห้าเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า สิบห้าโอเค ก็ใช้ได้อยู่อะนะ อุดให้หมดเลย ไม่ต้องหมดก็ได้มั้ง เรียบร้อยแล้วได้สิบห้าแล้ว ถ้าเราตายนี่ก็จบเลยนะเนี่ย เก็บไว้ก่อน เธอจะทำพิกแอก เรียบร้อยบรรลุเป้าหมาย นี่ นี่ทำ แปดอันนะ โอ้ เสียงร้อนเลยเด้อ หนาวนะ กลัวกลัว โอเค เดี๋ยว ทางมันอยู่ไหนเนี่ย เอาเฮ้ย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  อ๋อ โอเค อุ๊ย ตกตก ว่าง บ้านเราหาย เพื่อทำการแบบ เรากลัวบ้านหายนะ เราคนดีกลัวบ้านหาย นี่เลยเราเซฟไปก่อน เรียบร้อย อืม ครับเตาผิงกันเลย เรียบร้อยบรรลุเตาผิง โอ้ my god มืดแล้ว เราลืมไปได้อย่างไร ย่างก่อน อีแกะ ขาดแกะอีกแล้ว แกะน้อยอยู่ไหนแกะ ขอโทษครับ แกะน้อยไม่แกะ My god แกะหาย อันนี้เราทำเตียงนอนไม่ได้เบย โอ้ my god เราต้องรีบตัดไม้ก่อนเลย เพื่อทำเป็นท่าน ต้นต้นเดียวนี่ก็พอแล้ว เอ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเริ่มมืดแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวเราจะตาย ยิ่งไม่มีชุดเกราะซะด้วย สร้างบ้านใต้ดินนี่ลำบากกว่านี้นิดนึงนะเนี่ย แต่นี่เราสร้างเป็นกระท่อมต่อมเต็ม <laughs> โอ้โห เกิดแล้วสไปเดอร์ ไม่ยอเอ้ย โอ้มันจะเกิดอย่าเข้ามี เอ้ยมา เดี๋ยวเราได้กระจกแล้ว เดี๋ยวไม้เลขเก้านี่หว่า โปะเลยโปะ เดี๋ยวเข้าเขามันมาแล้ว อืม แกะเอ้ยแกะ อ่า ว้าว ค่อยๆคว้านี่แหละ โอ้ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเดี๋ยวจะ ดีเลย สติ๊กดาบเลยเราต้องรีบคัดดาบเดี๋ยวมีตัวเข้ามาแล้วซวย กินแอปเปิลก่อนเอ้ยเปิดประตูทำไม โอ้พระเจ้าพระเจ้า โปะแปะอืมใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเข้า ตอนนี้เราก็สร้างกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ และมือ ประเด็นก็คือเราหิว หมูอมอืม ขอบใจที่มา วัดแต่ อืมอย่าอย่ามายุ่งไอ้กลัวแบบ ย่างเนื้อหมูเนี่ย เก็บ ไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ยข้างนอก ก็ดันไม่มีอีกด้วยคืนแรกเรา อืม ชีวิตที่มันรันทดนะครับ เอาล่ะ หาแกะเพื่อชีวิตของเราอ้าว อย่าตายนะแจ็ค เราคิดถูกปะเนี่ย ไอหมูมาเอาหมูมา แหลม ขโมยหมูไปด้วย โอ้โหสเกลิตันไอ้ตั้น อย่าเออ เออ ไม่ไหวแล้วกลับบ้านละ โอ้ เพียบเลยมาอย่าอย่าอย่า ฉันไม่อยากตาย มาม่าหุย โอ้โหจะตายเลยณจุดจุดนี้ ฮ่า คืนแรกของเรานะ ก็น่าจะประสบผลความสำเร็จแล้วนะนะ ของเล็บปัง แต่ตอนนี้โอ้ธนูปักขา ปักขาแทบตายเลยนะอืม ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้กับคืนแรกของเรานะ ไม่รู้ว่าใช่ปะเนี่ย <laughs> มา โอเคนะครับ ก็แบบ เดี๋ยวจะ Crazy ในเกม Minecraft Hardcore Survival Mode ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เอ้ย Subscribe เอ้ย Subscribe น่าถูกแล้วด้วยนะครับ และตอนนี้ขอบ๊ายบาย